รับการอนุญาตให้สร้างวัดเขาทำเทียมพร้อมกับวัดเขาพระ
สวัสดีค่ะย่าแดงสตอรี่ค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่วัดเขาทำเทียม
ในปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้รับพระราชทาน
จังหวัดสุพรรณบุรี
ธรรมสิทธา
ลมแรงด้วยแล้วก็แดดร้อนด้วย
ความ เขตที่พระมหากษัตริย์พระราชทานแก่สงฆ์เพื่อใช้เป็นที่สร้างพระอุโบสถ
เดี๋ยวย่าจะไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินตลาดของกิน เมื่อกี้ย่าผ่านมาตกใจเยอะมาก
เดิมที่แห่งนี้ เคยเป็นเขตสัมปทานระเบิดภูเขาทำโรงโม่หิน พอหมดสัญญาก็ปล่อยกลายเป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้าง จนกระทั่งพระธรรมพุทธิมงคลหรือหลวงพ่อสะอิ่งสิรินันโทที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารได้ขออนุญาตจากทางการเข้ามาพัฒนาพื้นที่เหมืองร้างให้กลายเป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างแกะสลักพระใหญ่พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือ
วัดเขาทำเทียมค่ะ
เรียกสั้นๆว่าหลวงพ่ออู่ทองเป็นพระพุทธรูปปางโปรดพุทธมารดาที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินธรรมชาติบนหน้าผาขนาดความสูง
อยู่ติดภูเขา นี่ใหญ่มาก
สามสิบห้า เมตร หน้าตักกว้าง ยี่สิบห้า เมตร จากการสำรวจพื้นที่บริเวณหน้าผาหินพบว่าตรงจุดกึ่งกลางที่ยื่นออกมาที่ใช้เป็นจุดแกะสลักพระพุทธรูปมีลักษณะคล้ายหัวมังกรขณะที่ส่วนโค้งทั้งสองข้างโอบล้อมเข้ามาเหมือนปีกนกจึงเรียกหน้าผาแห่งนี้ว่าหน้าผามังกร
นี่ก็มี โอ้ยลมแรงมากเลย
นอกจากองค์
พระพุทธรูป โอ้ยลมแรง ลมแรง
ความกว้างยี่สิบเมตรความลึก
เราบอกแหวนกันไว้เป็น
ห้าสิบ เมตร
ผู้เรานามสกุลเราและครอบครัวต้องการอะไรของอะไรเขียนไปสามวันเจ็ดวันนะครับรู้ผลนะครับใครเอาเงินเราไปขอให้กลับมาคืน
จังหวะที่ย่างเท้าก้าวเข้ามายังจะได้สัมผัสกับความเย็นสบายของลมที่พัดผ่านให้ความรู้สึกถึงความร่มเย็นเป็นสุขของสถาน
นะครับ ไป
วัดเขา
ที่แห่งนี้ได้
นะครับ
ทำเทียมค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่
โอ้ยังมีการแกะสลักอีกเป็นพระพุทธองค์
ลมแรง
ความวิจิตรงดงามเป็นลายหินอ่อนที่เกิดจากการแกะสลักเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระฤาษีนั้นถ้ำและมีพระแม่ธรณี
สามวันเจ็ดวัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่
มวยผมพระแก้วมรกตรอยพระพุทธบาทจำลองและล้อมรอบองค์พระมีการแกะสลัก
มาครับหลวงพ่อนะครับไปแล้ววัดวัด
เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า
ตรงด้านตัวท่านนะ
ก่อนยังมีงานศพพระท้าวเวสสุวรรณที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมาพร้อม
เขียนลงไปเลยจ้ะ ครับเขียนที่เก้าอี้นะครับเก้าอี้
มีน้ำพุด้วยข้างๆ
กับการเริ่มแกะสลักพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
แนะนำการคือโพนะครับ เขียนจบแล้วนะครับดังไปครับต้นโพจ้ะ
โดยเปิดให้ผู้คนเข้ามาสักการะบูชาขอพรขอโชค
เออไปนั่งเก้าอี้ยกยกนะครับมีพัดลมให้แล้ว
ขอลาภเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วย
ท่านไหนนะครับปิดทองแล้ว ทำบุญกันหรือยังจ๊ะ
พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ยี่สิบบาทเกิดเวลาเจ็ดสีตะวันเกิดรับประยันหลวงพ่อใส่เป๋าตังค์รุ่นเงินรุ่นทองคุ้มครองเป็นอันตรายจ้ะ
นอกจากจะมีการสร้าง และยิ่งใหญ่แล้ว
หนึ่งร้อยบาทได้ผืนใหญ่จับโป้กับค้าขายเจริญรุ่งเรืองติดหน้าร้านค้าในร้านค้าผู้คนมองเห็น
ยังใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา
กิจการท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
ของศาสนิกชนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เราเกิดมาทั้งทีนะครับสร้างสิ่งที่ดูสุขกงพระสักครั้งก็ได้บุญแล้วจ้ะ
ทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนและประชาชนทั่วไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
เราไปร้อยวัดพันวัดหาสร้างสิ่งที่ดูสุขกงพระหายาก มาร่วมบุญกับหลวงพ่อนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำบุญก็ตามลอยฟ้า
การสนับสนุนของ จากภาครัฐเอ
หรือสิ่งที่เห็นก็ทำที่ตายจ้ะ
อท ที่เข้ามา เพื่อพัฒนาพื้นที่
ท่านใดยังไม่ได้ถวายไม้ค้ำดวงของหลวงพ่อนะครับไม่ครอบครัวเรารักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แตกแยกกันอยู่เย็นเป็นสุขต้องการอะไรขออะไรเขียนลงไปสามวันเจ็ดวันรู้ผลนะครับแนะนำเป็นพุทธโธ
มันมีเหมือนบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยใช่หรือเปล่า
ขอกันนะครับ
บันไดหรือสายไฟขึ้นมาข้างบน
สำเร็จเป็นทุกคนเลยค่ะ เป็นแน่นต้นโพนะจ๊ะ ไม้ค้ำโพหรือไม้ค้ำดวงนะครับชาวเชียร์เรียกว่าไม้ค้ำโพ ประชากร อินเดียเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะเขาเชื่อถือนะครับว่าไม้ค้ำ
อ๋อ ขึ้นไม่ไหว
ไม้ค้ำดวง ไม้ค้ำดวงนะครับเป็นไม้นะครับ ไม้ต้นโพให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลท่านแล้วก็ดวงท่านอยากได้อะไรขออะไรเขียนลงไปที่ไม้ค้ำดวง
ร้อน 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 ขึ้นทางนู้นด้วยได้ ยากขึ้นไหว <laughs> เมื่อยเหลือเกิน ไปทางนู้น
รับประหยัดกันนะจ๊ะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระยิ่งนะจ๊ะไม่ใช่ว่ารับได้ทุกวันนะจ๊ะเออวันธรรมดาทำบุญเฉยๆไม่ได้รับพยัญแล้วจ้ะ
อยู่ทางนู้นก็เป็นอันนี้เป็น เป็น
เออวันธรรมดาแต่ไม่ได้รับพยัญ
เนี่ยวัดอยู่รอบๆนั้นไง
เออ ฟ้าของหลวงพ่อเรียนเชิญด้านนี้จ้ะ กองบุญกองกุศลหลวงพ่ออยู่ด้านนี้นะจ๊ะ เออเราเกิดมาทั้งทีสร้างเป็นผู้สูงโกพระตั้งครั้งก็ได้บุญแล้วจ้ะเราไปร้อยวัดตอนวัดหาสร้างเป็นผู้สูงสูงไม่โพพระหายากจ้ะ ทำบุญยี่สิบบาทเกิดวันลายปิดสีทำวันเกิดรับพยานหลวงพ่อไปแล้วนำไปใส่กระเป๋าตังค์ด้วยเงินเล็กทองไปไหนไปด้วยไม่เป็นอันตรายนะจ๊ะ
อืม
เออใครไม่ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อเรียนเชิญด้านนี้จ้ะ
วัดเขาทำเทียมค่ะย่าอยู่วัดเขาทำเทียมที่จังหวัดสุพรรณ
ท่านใดนะครับจะถวายไม้ค้ำดวงหลวงพ่อให้ครอบครัวเรารักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แตกแยกกันอยู่เย็นเป็นสุขเรียนเชิญจ้ะ
ย่าขึ้นมาจากตรงโน้นโน่นย่าขึ้นมาจากตรงโน้น นี่ ร้อน ย่าอยู่ตรงต้นไม้พอดี
ไม้มหามงคลหลวงพ่อนะครับไปร้อยวัดพันวัดหาจะบุญยากจ้ะ เออ
นี่คือตลาดวัดเขาทำเทียม เมื่อกี้ย่าเดินเข้าไปถ่ายไลฟ์สดได้นิดนึง ฝั่งโน้นของขายฝั่งนี้ก็มีของขาย มีเสื้อผ้า มีไอศครีมด้วย แต่ร้อนย่าจะถือยังไงเลยเนี่ย ย่าจะถือยังไงดีอยากกิน อยากกินไอติม นี่ มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยเหรอเมื่อกี้ย่าดูไม่มี ขอไปดูดูอะไรกินเล่นหน่อย เอ้ารถคันนี้ จอดอะไรของเขา ง โอ้โหร้อนมากร้อนมากร้อนมาก ยอมรับ เมื่อกี้ย่าเห็น
เออเออ เขามี
มีกระเป๋าถัก มีกระเป๋าถักด้วย
เชิญสัมผัสบรรยากาศดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟหอม
เนี่ยของกินเล่นนี่ลูก นี่เขาเรียกลูกจันทร์นี่ลูกจันทร์ ลูกจันทร์จะหอมมากเลยนะ ยิ่งขยำยิ่งหอมนะนะลูกจันทร์ อุ้ยหายากแล้วนะเนี่ยลูกจันทร์เนี่ย ไม่ค่อยมีนะ
ชาติกาแฟไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ ลาเต้ ลาเต้คาราเมลมอคค่า
ลูกจันทร์หายาก
เข้มข้น
ชาบูเสมาเนี่ยเสื้อผ้าทางโน้นฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็มีเสื้อผ้านะ
ชามะม่วงหาวมะนาวโหโซดา รสชาติพิเศษ นมสดคาราเมล นมชมพู อเมริกาโน่ส้มอเมริกาโน่
อ่าอันนี้เป็น
แดงโซดาอุสยคีรีคาเฟ่และชาเกาหลี สวยงาม ดีต่อใจ
ไม่รู้โดนลิขสิทธิ์อีกค่ะถ้าโดนอีกก็ <laughs> ถ้าโดนอีกก็ไม่ต้องแล้ว
เชิญสัมผัสบรรยากาศดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟหอมกรุ่น กาแฟปุษยคีรีนั่งห้องแอร์จิบกาแฟเย็นๆมองเห็นพระใหญ่สกายวอล์กยาวที่สุดพบกับเมนูหลากหลายมากมายถูกปากถูกใจ ร้านค้าร้านขายของกินของใช้ของฝากรอบทิศดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟในความลงตัวของทุกรสชาติกาแฟ
อืม
รสชาติอเมริกาโน่คาปูชิโน่ ลาเต้ลาเต้คาราเมลมอคค่าเพิ่มจากกาแฟเข้มข้น
เอ่อ อันนี้น้ำอะไร น้ำผึ้งมะนาวใครขายเอ่ย นี่เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ แล้วนี่ด้วย ใช่
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปโน่นนี้เย็น
อืม แก้วละยี่สิบห้าบาท ย่าซื้อแก้วละยี่สิบห้า ไม่จะกินอะไรดี ไปค่ะกลับแล้วกลับแล้ว เออย่าขอลง
มะม่วงหาวมะนาวโหโซดา
คลิป
รสชาติ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของ
โกโก้คาราเมล
เอ่อคลิป
นมสด
วัดเขาทำเทียมให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง